สก,การบูชาพระรัตนตรยัยหน้าโต๊ะหมูบูชาขอเียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ท่านประธานในพธิธีจะจุดธูเทียนบูชาพระธรรมเป็นจากนั้นทุกท่านยืนขึ้นค่ะ

Namo tassa bhagavato arahato Sangma sambutassa Namo tassa bhagavato arahato Sangma sambutassa Bhujan bhujan sarapnangkak sami Bhakti yampi tamang sarapnangkak sami Sarana kacami, okay. tak kuyam untuk kancam okay. sarana kacami, sarana karmamini tiam, ke paratipata vyapami, sekha patang samadhiya, paratang เรายามัสสปมาตเถนาเวรามณีสิกขาปะการสัมมาปิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทาณิสีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะโหกัสัมปทาสาธุสีเลนะนิโคทินติตัสมาสีลังมิโสทะเยสาธุ